ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าทาง eriktenhag นั้นให้ความสำคัญในการเสริมทัพทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับโดยเพิ่มจากกองหน้านะครับเพิ่มมาอีกหนึ่งตำแหน่งนะก็คือมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับโดยมีมอยเชสไกเซโดอเล็กซิสแม็กอลันลิสเตอร์และก็ดีแคนไลท์นะครับทั้ง3คนนี้อยู่ใน list รายชื่อลำดับต้นๆของเทนฮากต้องการเลยทีเดียวนะครับโอ้โหถ้าเกิดว่าพวกเรานั้นได้ท่านชีคมาผมเชื่อได้ว่าเทนฮากต้องได้ใครสักคนมาแน่นอนส่วนตัวผมอยากได้แม็กอลันลิสเตอร์มากกว่านะครับเขาเล่นดีอย่างมากเลยนะ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของแมนยูไนเต็ดนะครับที่ส่งแมวมองไปดูเด็ก2คนในรอบรองชนะเลิศของศึกดัตคัพนะครับเด็ก2คนนี้มีชื่อว่าออกคุนโคตซูกองกลางวัย22ปีแล้วก็ซานติโกจิมิเนสกองหน้าวัย21ปีนะครับและเด็ก2คนนี้มันไม่ธรรมดาครับมันมีสโมสรใหญ่ๆมาสนใจได้แก่ท็อตแนมฮอสเปอร์ไบรตันเลสเตอร์ซิตี้เวสต์แฮมเบนฟอร์ดโบรุเซียดอร์ทมุนด์แอตเลติโกมาดริดโมนาโกลียงโฟบวกแล้วก็เซบีย่านะครับโอ้โหมันไม่ธรรมดานะเด็ก2คนนี้มีแต่ทีมใหญ่ๆมาสนใจเลยนะครับโหถ้าเกิดได้มาก็ดีนะครับอายุยัง20ต้นๆเองถ้าเกิดซื้อมาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะใช้งานได้ยาวๆเลยล่ะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของ eriktenhag ที่พูดถึงการกลับมาของคริสเตียน eriksen นะครับเทนฮากกล่าวว่าเขามาที่สนามและดูเหมือนว่าเขาไม่เคยจากไปไหนเขาเล่นกับบอลได้สบายและเยือกเย็นตัดสินใจได้ดีและสร้างความมั่นใจให้กับทีมเพราะว่าเขาจ่ายบอลได้ยอดเยี่ยมเราดีใจมากที่เขากลับมาเขานั้นเป็นคนสำคัญของทีมเสมอนะครับโอ้โหแสดงว่าการกลับมาของคริสเตียน eriksen เนี่ยก็มีผลต่อทีมเป็นอย่างมากนะครับและสัปดาห์หน้าหรือนัดหน้าที่จะถึงครับเราก็อาจจะเห็น casemiro นั้นกลับมาช่วยทีมนะครับผมก็หวังว่าจะไม่มีใครบาดเจ็บอีกแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของมาคัส rashford นะครับที่อาการบาดเจ็บของ rashford นั้นไม่ร้ายแรงเท่าไหร่นะครับและเขาจะพลาดเกมในศึกยูโรปาลีกที่เขาจะพบกับเซบีย่าในนัดแรกนะครับทางนี้ผมก็เอาใจช่วย rashford นะครับให้เขาหายเจ็บแล้วก็กลับมาช่วยทีมเร็วๆนะครับผมอยากให้แมนยูนั้นได้แชมป์ยูโรปาลีกครับผม ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของปีเตอร์ชไมเคิลนะครับที่เขากังวลเกี่ยวกับโอกาสของแมนยูไนเต็ดที่มันมากไปแต่จบสกอร์ไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับโดยปีเตอร์ชไมเคิลกล่าวไว้ว่ามันเป็นชัยชนะที่ดีเราทำ3แต้มเราทำ clean sheet แล้วก็มีผลบวกอื่นๆอีกมากมายตามมาทั้งนี้ก็ยังมีแม็กไววารานวานบิสก้านั้นที่เล่นได้ดีมากๆแต่ก็มีช่วงเวลาที่แย่เหมือนกันข้อเสียหลักเลยก็คืออาการบาดเจ็บของมาคา rashford และรวมไปถึงโอกาสพลาดเป็นจำนวนมากๆเลยล่ะผมคิดว่าแมนยูนั้นต้องการโอกาส 29 ครั้งจริงๆหรือที่จะยิง 2 ประตูได้ทั้งนี้ประตูที่ 2 มันก็มาจากการทำผิดพลาดของเอเวอร์ตัน ดังนั้นผมจึงมีความกังวลว่าแมนยูควรหาคนที่จะมาจบสกอร์ได้เฉียบคมมากกว่านี้ ควรใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์มากกว่านี้นะครับ โอ้โห ปีเตอร์ชไมเคิลกล่าวประมาณนี้นะครับผม ทางนี้ถ้าผมดูนะผมก็คิดเหมือนเขานะครับ เพราะว่าแมนยูนั้นมันไม่มีกองหน้าที่เฉียบคมที่จบสกอร์ได้จริงๆนะครับ ไม่เหมือนฮาแลนด์นะ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของดาวิดลายาที่เขาสนใจแมนยูไนเต็ดเป็นอย่างมาก และจะไม่เซ็นสัญญาฉบับใหม่ต่อกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับทั้งนี้เบรนท์ฟอร์ดก็ต้องการค่าตัวกับเขาอยู่ที่ 40 ล้านยูโร และเขาก็หวังว่าเขาจะได้ย้ายไปสโมสรชั้นนำของโลกสมใจหวังของเขานะครับทั้งนี้ผมก็มีความคิดในใจว่าถ้าเอานักเตะที่มีใจเอามายังไงมันก็ไม่เสียหายครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของดาบิด DKR นะครับที่เขามี 20 clean sheet ในฤดูกาลนี้รวมทุกรายการการแข่งขันนะครับโอ้โหโคตรโหดครับปูเด ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของนิวคาสเซิลที่กำลังจะยื่นซื้อแม็กโทมิเนกับแม็กไวในราคา 80 ล้านปอนด์นะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ทั้งนี้เอ็ดดี้ฮาวก็ยังเชื่อว่าทั้งคู่จะนำประสบการณ์เกมใหญ่ๆมาสู่นิวคาสเซิลแล้วก็มีประโยชน์อย่างมากโอ้โหถ้าเกิดเอาทั้งสองคนนี้ไปผมเชื่อว่าชิบหายแน่แมนยูเพราะว่า2คนนี้เขารู้กลยุทธ์ของ eriktenhag เป็นอย่างดีเลยนะครับ ต่อมานะครับนี่ก็คือสถิตินักเตะแมนยู 10 คนที่ทำประตูสูงสุดต่อ 1 ฤดูกาลให้กับแมนยูไนเต็ดนะครับและ rashford นั้นยิงไปแล้ว 28 ประตูในทุกรายการให้กับแมนยูในฤดูกาลนี้ตอนนี้ rashford เขาขาดอีก 6 ประตูเขาจะติด 1 ใน 10 ทันทีนะครับทั้งนี้ผมก็เอาใจช่วยให้ rashford นั้นหายจากอาการบาดเจ็บแล้วก็กลับมาช่วยแมนยูแล้วก็ยิงกระจุยกระจายให้มันติดท็อป 10 ทันทีนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของนิวคาสเซิลนะครับที่ได้ยื่นข้อเสนอขอซื้อสกอตแม็กโทมิเนให้กับแมนยูไปพิจารณาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโดยมีข้อเสนอ 2 ข้อก็คือ 1 จะซื้อด้วยเงิน 50 ล้านปอนด์ 2 จะขอแลกตัวอแลงแม็กซิแมงแล้วก็เพิ่มเงินให้อีก 10 ล้านปอนด์นะครับโอ้โหในใจผมนะผมอยากได้อแลงแม็กซิแมงนะครับเอามาเปลี่ยนกับไออันโตนี่อ่ะมาอยู่ฝั่งนั้นเลยไปอยู่ฝั่งขวาเลยผมว่าโอ้โหจี๊ดจ๊าดแน่นอน ต่อมานะครับก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับที่แมนยูนั้นจะพบกับเซบีย่าในศึกยูโรปาลีกในวันศุกร์ที่ 14 เมษายนเวลาตี 2 รอบ 8 ทีมนะครับทางนี้ผมก็อยากให้ทุกคนนั้นเอาใจช่วยแมนยูนะให้แมนยูชนะสัก 3-0 นะครับเพื่อจะเล่นในรอบ 2 แบบสบายๆชิวๆนะไม่ต้องเก่งอะไรประมาณนี้ ครับสุดท้ายนะครับผมก็อยากให้ทุกคนตระหนักถึงคำพูดของเฟอร์กูสันที่พูดว่าถ้าเกิดคุณรับไม่ได้ในวันที่เราแพ้คุณก็อย่ามาเชียร์เราในวันที่ชนะเลยนะครับดังนั้นผมอยากให้พวกเรานะครับเหล่าสาวกปีศาจแดงทุกท่านนะครับร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยเด้อ